ลมหวน ชวนให้คิดถึง ความ หลัง ภวังค์ จิต คิดคืนคม ระทมใจ ตัวใครเป็น คนผิดอยากทำนัก รักใหญ่ ใจจึงกลับ ดัง ลม หวน ใกล้ เรา กล่าวถอย ในที่รัก เจ็บ นักพอถึงอื่นก็คืนคำ มา ทำชิด สนิทไหม ใครจะเชื่อ เบื่อแล้วยายจะ มารับกลับคืน ตัวใครเป็น คนผิดอยากทำนัก รักใหญ่ ใจจึงกลับ ดังลมหวน ไกล เรา กล่าวถ้อย ในที่รัก เจ็บ นักพอถึงอื่น ก็คืนคำ มาทำชิด สนิทไหม ใครจะเชื่อ เบื่อแล้วยายจะ มารับกลับคืน
โอ้โห เพราะมากๆเลยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีทั้งสามท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คุณคุณดา
สวัสดีค่ะ
คุณดามอน
มอน
สวัสดี
คุณสืบ
คุณ
ค่ะ
สกุล
สืบสกุล
แล้วก็นักร้องนำท่านใหม่ค่ะ
น้องชื่ออะไรนะครับ
คุณสุนีค่ะ
ผมถามเขาฮะ
อ้าวเหรอคะ
คุณชื่อสุนีเหรอคะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ชื่อ
น้องสุนี
สุนีเหมวันค่ะ
ครับ เห็นเมื่อวัน
ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะ
อ๋อ น้องแหม่ม
ค่ะ
คุณแหม่มค่ะ
ครับ ก็ฟังไปแล้วนะครับหนึ่งเพลงจากวงลมหวนเพลงอัญชัน
ค่ะ วงอัญชันเพลงลม
ฮะ
อัญชัน
หวนค่ะ
ฮะ ผมพูดอะไรไปฮะ
ค่ะ
วงอัญชัน เพลงลมหวน
ผมพูดว่าไงล่ะฮะ
คุณบอก วงลมหวน
วงลมหวนเพลงอัญชัน
เพลงอัญชัน
คุณน่ะผิด คุณน่ะผิด
ทำไมล่ะคะทำไมอะคะ
ค่ะ
ที่จริงต้องเพลงลมหวนวงอัญชัน เมื่อกี้คุณพูดเพลงอัญชันวงลมหวนไม่ใช่เหรอฮะ
อ่ะคุณผิดอ่ะคุณถูก
แซนดี้แซนดี้ผมผม
คุณถูกคุณถูก
ค่ะ
แซนดี้ผมถูกใช่ไหมครับ
ดีนะคะ เมื่อกี้หนูเอาผ้าห่มมาคลุมอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ได้อยู่ตรงนี้
หนูไม่โดนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ทุกวันเสาร์เราพบกันที่นี่ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชม ทุกเสาร์เราพบกัน
ค่ะ
แล้วกราบ ตรงวางกลางหัวใจ เฮ้ยไม่ได้ กลางหัวใจก็ไม่โดนเนี่ยกราบตรงกราบดวงใจ
กราบ
<laughs> ที่ท่าน มีอุปการะคุณกับผลิตภัณฑ์ของเรามาโดยตลอด
สนับสนุนเรามาโดยตลอด
ทำให้วันนี้ช่องสิบสาม
ค่ะ
ยังมีดนตรีสีรุ้งอยู่กับท่าน
ค่ะ
และเรามั่นใจว่าท่านยังอยู่กับเรา เราจะอยู่กับท่าน
ใช่ค่ะ
ทุกๆคนที่นี่จะไม่ไปไหน แม้บางครั้งติดภารกิจก็ยังต้องมา
ค่ะ
นักดนตรีของเราเนี่ยจากวงตัวอย่างของ ของอ่าทหารวันนี้เราทหารอะไรนะ
ทหารเรือ
ทหารเรือ ยังหนีราชการมาเลยฮะ
โอ้
เฮ้ย
วันหยุดค่ะวันหยุด
เฮ้ยวันนี้วันหยุดค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ
วันหยุดค่ะ
ถ้าเขาหนีผมจะพูดเหรอคุณก็แหม่
เขาตกใจกันหมดเลยอะค่ะ
ผมไม่พูด ก็เขารู้อยู่แล้วเป็นวันเสาร์และถ้าเขาหนีจริงๆเนี่ยผมจะพูดทำไมเขาติดคุก แม่ ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้วันนี้ถ้าพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ไม่เชื่อแล้ววันเสาร์อาทรมันเพี้ยนหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้วงอะไรนะ
วงวงอัญชัน
ผมว่าวงไม่ผมพูดว่าวงอะไรตอนแรก
คุณบอก
วงลมหวน
ล
อะไรนะ
มวงลมหวน
แล้วก็เพลง
เพลงอัญชัน
นี่ไงผิดแล้วใช่ไหม ที่จริงมันเพลงลมหวน
ค่ะ
วงอัญชันใช่ไหมน้องแซนดี้
ใช่ค่ะ
คุณพูดผิดทั้งสองคนเลย
โอเค
<laughs> ผิดทั้งคู่เลย
โอเค
ค่ะ
<laughs> นะก็วงอัญชันนะครับวันนี้ผมพูดถูกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เพลงนี้เพลงลมหวน
เพลงลมหวน
ผมฟังแล้วใจผมจะขาดอ่ะ
หวนเลยค่ะเมื่อกี้นี้ฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนเสียงจะขาดใจเลย
ครับ อืมและแล้วคุณคุณแหม่มร้องเพราะนะครับ
ค่ะ ม
ลองพอ
ร้องเพลงเพราะมาก
าก ค่ะ
ซึมลึกไปในหัวใจ
ค่ะ คำว่าก็คือเพลงเนี่ยกว่าจะร้องให้ถึงคิดกว่าจะไปถึงได้นี่โอ้โห
แล้วก็ ครับ ใช่ฮะ คือคือมันเป็นเพลงลมหวนแล้วก็ถ้อยคำของเพลงเนี่ยคำร้องเนี่ย
ยาวมาก ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่ร้องไม่ละเมียดละไมเนี่ยมันจะไม่สร้างจิตวิญญาณของคำร้องออกมา
อือหือ
แต่คุณแหม่มเนี่ยสามารถที่จะใส่วิญญาณของคำร้องออกมาได้
ค่ะ
ให้เป็นหน้าตาของเพลงเกิดขึ้นทันที
โอ้
ทำให้คนฟังรู้สึกว่ายามเศร้าก็เศร้าด้วย
ค่ะ
ยามเบิกบานก็บากเบิกบานด้วย
อื
นี่แหละคือว่า
ม
นักร้องที่ฝึกปรือ
ค่ะ
และเข้าใจเพราะว่าคำพูดต้นคำพูดเนี่ยมีหน้าตา มีอายุของมันอยู่ในตัวเสร็จใช่ไหมครับมันบ่งบอกตรงนี้เราจะถ่ายทอดอย่างไรให้เป็นตัวละครที่เต้นออกมาในหัวใจของแซนดี้ได้
ค่ะ โอ้โหหนูฟังถึงกับว่าจะขาดใจเลยเมื่อกี้เดินเดินอยู่อุ้ยเขาอ่อนเลยทีเดียว
นะฮะ ผมรู้ข่าวอ่อนตอนไวโอลินติ๊ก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 
ตึ๊ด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 โอ้โห
คุณไม่รู้นะมันสะท้านหัวใจผมนะ
มากเลยค่ะ เหมือนเหมือนกับว่าเมื่อกี้คุณสืบสกุลกำลังจะทำสายขาดยังไงไม่รู้เกือบขาดแล้วนะคะ
นะ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็วงอัญชันเพลงลมหวนนะ
ค่ะ
ค่ะ
สองท่านนี้พูดผิด
ค่ะ
ค่ะ
ผมพูดถูกอยู่คนเดียว
ค่ะ
ดีนะคะที่หนูฟังถูก
ใช่ไหมฮะ แล้ว <laughs> ก็เริ่มด้วยเพลงเพราะๆกันนะครับ
หนึ่งบทเพลง
ท่านผู้ชมยังมีเพลงอีกหลายเพลงที่เป็นเพราะๆตั้งนั้นวันนี้ท่านติดตามรับชมกันไปครับ
โอ้โหวันนี้ บทเพลงนี้รับรองเลยว่ากินใจ ซึ้งแล้วก็เข้าถึงบทเพลงทุกบทเพลงเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะนอกจากรายการดนตรีสีรุ้งแล้วนะคะจะมีบทเพลงเพราะๆจากวงอัญชันแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่รักสุขภาพอีกด้วยและแน่นอนค่ะเป็นโปรไหนไม่ได้เลยเราจะอยู่และผลิตรายการดีๆกับคุณเพียงแค่คุณสนับสนุนให้เรา
อืม
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเรากับเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองตรา Happy People Fresh นั่นเองค่ะ
ครับ
ทั้ง Extra และ Rainbow ของเรานะคะ
เล่ม
อืม
วันนี้คุณธนพรมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเรียกว่าโปรนี้เนี่ยเป็นโปรที่โปรนี้เป็นโปรที่หลายๆท่านเนี่ย
<coughs>
ตอบรับกันดีเพราะว่าหลายๆท่านรับชมอยู่แล้วก็ยังไม่เคยทดลองดื่ม
แล้วเรายัง หลายโทรศัพท์
ค่ะ
บอกว่าอยากจะให้เหมือนเดิมอีกสักครั้งได้ไหม
ใช่แล้วค่ะ
คุณธนพรบอกจัดให้
ในสัปดาห์นี้
จัดให้
ก็เลยจัดให้อีกนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่สั่งเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองของเรานะคะวันนี้เริ่มต้นสองขวด
ครับ
ค่ะสองขวดเท่านั้นค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลย
เราก็จะมอบ ใช่ค่ะ
รับไปเลยหนึ่งใบ
หนึ่งใบค่ะ
สำหรับทะโหลแก้วค่ะ ทะโหลแก้ว
ค่ะโถแก้วค่ะ
ทะโหลแก้ว
ครับ ถ้าใครไม่สั่งวันนี้
อาจารย์คะ
ท่านจะบ่นว่าโถโหลแก้วไม่ได้
หนูว่านะคะที่มีแต่ท่านอยากได้เพราะว่าคำนี้แหละค่ะ
นะ เพราะโถนี่แหละครับ
เพราะโถเนี่ยแหละค่ะ
เพราะใช้ได้สองอย่างนะฮะเป็นโหลก็ได้เป็นโถก็ได้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แต่วันนี้ท่านสั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองสองขวด
ค่ะ
จะได้รับโถแก้วไปหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่สั่งวันนี้จะร้องว่าโถไม่ได้โหลไป
ค่ะ อืม
นะฮะ
โถโถโถ
โถไม่ได้โหลไปนะฮะ
พร้อมฝาปิดสูญญากาศนะคะเช่นเคยแบบนี้เป็นสายลุ้งค่ะหนึ่งใบและนอกจากนี้ค่ะสามขวดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่วันนี้สวยงามมากๆ
สวยค่ะ
กับผ้าห่ม
นาโน
นาโน
ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่คะคุณธนพร
ห้าฟุตค่ะ
ห้าฟุตเช่นเคยค่ะโอ้โหผืนใหญ่มากๆสามขวดรับไปเลยค่ะผ้านมผ้านม
ผ้านาโนค่ะ
ผ้าห่มนาโน
ค่ะ
หนึ่งผืน
หนึ่งผืนค่ะนุ่ม
นุ่มนุ่มสบายตัวแต่พิเศษกว่านั้นค่ะถ้าวันนี้คุณสั่งหกขวด
ค่ะ ค่ะหกขวดวันนี้นะเราก็จะมอบอ่า
ชุด
ชุด
อันนี้เรียกว่าเป็นชุดนะคะ
ชุดชามแก้วมีฝาใช่ไหมครับ
ชาม
อันอันสีฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งสองสีเลยสีฟ้ากับสีชมพู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
มีมีนามว่า โถโหลแก้วฮะ
ค่ะ
กะ
หรือชามแก้วชามแก้ว
เป็น
ชามแก้วสิคะ
ชาม
ชุด
คุณ
แก้วชาม
ชุด ชุดชามชาม
แต่
ชาม
แก้ว
อันนี้นะคะ
แก้ว
ถนอมอาหาร
เข้าเข้าเว็บได้
ครับ
อ๋อเข้า
อื
เข้า
ไมโครเวฟได้
ม
เข้าเว็บได้เลยค่ะ
ด้วยโอ้โ
ค่ะ
เขาเขาอยู่ๆเขาเดินเข้าเว็บไปเลยเหรอฮะ
ห
ไม่ใช่ค่ะคุณจะต้องเอาเข้าไปวางไว้ใน
ค่ะ
อ๋อหมายความ
อ๋อ
เว็บค่ะ
ว่าอุ่นในเตาเวใน
นี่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 
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไมโครเวฟได้
ค่ะ
ไมโครเวฟได้
อ๋อครับ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ว่าจะแตกจะอะไร
ค่ะไม่ต้องกลัว สามารถเข้าไมโครเวฟได้แล้วก็โอ้ทำได้หลายอย่างค่ะจะเข้าไมโครเวฟก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นเหมือนกับว่าเก็บอาหารเวลาที่เราทานไม่หมด
ครับ อืม
ค่ะมันเป็น
นะคะ ถนอมอาหาร
แบบปิดสนิทดีเนี่ยค่ะ
อ่าฮะได้ด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ
แต่เข้าไม่ได้อยู่อย่างเดียวนะช่วงนี้
อ้าว
เข้าไหน
อะไรคะ
โรงจำนำ
อ๋อไม่ได้ค่ะลงจำนำเข้าไม่ได้ค่ะ
เขาไม่รับ
ทำไมคะทำไมครกถึงได้ล่ะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้นะ
เอาเหรอคะเหมือนหนูจะเคยได้ยินเลยนะคะใช่ไหมคะสมัยก่อน
สมัยก่อนจริงจริงครับจริงครับจริงครับ
จริงใช่ไหมคะ
ฮะเอ่อ ห้าสิบบาทได้ได้ยังได้ สมัยครกสมัยก่อนคุณภาพดีมากคุณ
อ๋อ
ครกหินแท้ๆ
ค่ะ
อย่างของเราซื้อมานี่พันแปด
ค่ะ
พันแปดสมัยก่อนจำนำได้คูณได้ห้าร้อยขึ้นแน่นอน
โอ้โห
เนี่ยนี่ข้างหลังนี่นะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ
ผมเก็บไว้ข้างหลังครัวธนพรเนี่ย
ค่ะ
แล้วผมว่าใช้จ่ายแพงแพงมากฮะต้องจ้างคนเฝ้าทุกวันทุกคืนเลย <laughs> เฝ้าครกกระสาก
โอ้โหอันนี้
ค่ะ
กลัวหาย
ครกมือทองใช่ไหมคะ
ครับกลัวหายครับ
อืม
อันนี้ชุดถนอมอาหารนี่หกขวดเท่านั้นเองนะคะ
หกขวดนะคะ
ค่ะ
และสิบสองขวด
สิบสองขวดเราก็จะมอบเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักกาตองตา Happy Bee Perfect ให้หนึ่งขวดฟรีให้แล้วให้คุณเลือกด้วยนะคะว่าจะสูตร
หนึ่งขวด ครับ
Happy Bee Perfect หรือว่าสูตร Extra
ครับ
ขวดใดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ค่ะ
อ
โอ้โ
นะคะแล้ว
ืม
ห
ยังไม่พอนะคะเราก็จะมอบผ้านาโนให้อีกหนึ่งผืนค่ะ
ค่ะ มีผ้านาโนด้วย
ใช่ค่ะ
อือหือ
มาผ้านาโนเที่ยวนี้นะคะ
คุณคุณแหม่มบอกว่า โอ้โห นี่แจกเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพียงแต่คุณโทรเข้ามาเบอร์
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด ห้า หนึ่ง สาม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เธอเบอร์มือถือของคุณธนพรนะคะ
เบอร์เดียว
เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นค่ะ ศูนย์แปด
ค่ะ
อ๋อเบอร์
ห้า
เบอร์เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดห้าหนึ่งสาม
เบอร์มือถือธนพรเขาเ
ค่ะ
ค่ะ
บอร์อะไรนะครับ
ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด ห้า หนึ่ง สาม
ค่ะ
อืมจะสองปีผมยังจำเบอร์คุณไม่ได้ <laughs> ก็ผมก็แต่ผมก็ดีใจท่านผู้ชมความจำได้ฮะ
ค่ะ จำได้ค่ะ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกันมาได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านโทรได้ตลอดเวลาเลยนะครับท่านผู้ชมครับในขณะฟังเพลงหรือฟังเราคุยกันเนี่ยนะครับวันนี้เราปล่อยบรรยากาศให้เป็นความสุขของเราสักวันหนึ่ง
ค่ะ
เราเครียดกันมาหกวันแล้วเจ็ดวันเรามีความสุขด้านเสียงเพลงกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรดีๆจากช่อง สิบสาม สยามไทยจะมอบไปกับท่านในวันนี้ก็ติดตามกันไปนะครับนั่นแน่นอนคือสุขภาพร่างกายของท่านที่เราต้องดูแลกันตั้งแต่ต้นมือเลยทีเดียวเพราะว่าสมุนไพรนั้นดูแลสุขภาพเหมือนกับเราเริ่มตั้งแต่บำรุงดินไปเลยปลูกต้นไม้ขึ้นมาต้นไหนก็งามหมดแล้วนะครับไม่ใช่เหมือนปัจจุบันนี้มันโรยข้างบนแต่รากมันจะเน่าทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะ อื ม
อันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เอาตอนนี้เราจะมีเพลงอีกไม่ใช่หรอครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะอีก
วงอะไรนะครับ
อัญชันค่ะ
วงอัญชัน
ครับ
ค่ะ
แต่เปลี่ยนเพลงแล้วนะคุณ
เพลง
<laughs> ช่วงนี้ห้าบทเพลง
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณแต่นี่ฮะคุณธนพรกำลังมึนนะฮะ
กำลังลน กำลังลนนะคะ
ไม่ค่ะไม่
วงอะไรครับ
วงอัญชันค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่เพลงอะไรนะคะ
เอ่อเอ่อ
เพลงลมหวน
เพลงอัญชันนะฮะอ๋อครับ
โอเค
ไม่ใช่
<laughs>
เพลงลมหวนครับเมื่อกี้ฟังไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปอีกสี่เพลงใช่ไหมคุณแซนดี้
อีกห้าบทเพลงค่ะ
ห้าเพลงค่ะ
อีกห้าเพลงเลยเหรอ
มีเพลงอะไรบ้างคะคุณแหม่มคะ
มีเพลง
ก็เป็นเพลงแรกก็คือหนาวตักค่ะ
หนาวตัก
หนาวตัก
ไม่ทราบว่าตอนนี้ใครหนาวบ้าง
เอ่อ ขึ้นขึ้นต้นอะไรนะฮะ หนาวตัก
ทะเลงาม <chuckles>